อย่าทิ้งคนเคยสู้อยู่เคียงข้าง อย่าลืมคนช่วยสร้างทางยิ่งใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ และอย่าลืมเป็นผู้ให้ยามได้ดี สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วผมช่องเหรียญดีพิธีเด่นนะครับผม อี พี นี้จะพามาชมนะครับเหรียญของท่านนะครับ เจ้าคุณอาจารย์พระภาวนา ภิรามเถระนะครับ หรือว่าหลวงพ่อสุขภวโรนะครับ ถ้าประวัติท่านนะครับก็หายากหน่อยนะครับผมก็ มีเป็นข้อความที่เขียนถึงท่านมานะครับผม ท่านมีความรู้ วิปัสสนากรรมฐานถูกต้องแตกฉาน เป็นพระอาจารย์ที่เป็นพระแท้แน่ใจว่าท่านเป็นพระอริยบุคคลผู้ประเสริฐสุดแต่อยู่ในระดับใดเป็นอจินไตย ที่เราไม่อาจเข้าไปรู้ระดับภูมิธรรมของท่านได้ ความเมตตาของท่านเจ้าคุณอาจารย์ที่ให้ธรรมทานแก่ศิษย์ทั้งปวงทำให้มีผู้สืบทอดความรู้และเผยแพร่ธรรมที่บริสุทธิ์เป็นมรดกทางปัญญามาถึงปัจจุบัน นะครับผม หลวงพ่อสุขปวโรนะครับผม ท่านเป็นนะครับ อาจารย์คนแรกนะครับที่มาสอนวิปัสสนากรรมฐานนะครับที่วัดมหาธาตุนะครับ พระนครแล้วก็แล้วก็วัดระฆังโฆสิตารามธนบุรีนะครับผม มาดูเหรียญท่านกันนะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม ดูที่ห่วงกันนะครับนี่นะครับเราเจาะแบบนี้นะครับปึ๊บ เดี๋ยวขอบข้างไว้นะครับเจาะนะครับ รูปหลวงพ่อนะครับผม เรียกว่าหลวงพ่อสุขปวโรนะครับ นี่ออกที่วัดเพลงวิปัสสนานะครับ ตาท่านนะครับผม นี่นะครับ ปะวะโลนะครับ เหรียญที่แกพิมพ์ได้สวยมากนะครับ มิตินะครับดูกล้ามเนื้อที่แขนท่านนะครับ จบแบบนี้นะครับ นะครับผม คณะนักศึกษาและ เผยแพร่พระ ปรับมัด นะครับ สองสี่เก้าห้า นะครับผมบัวนะครับอยู่ใต้ บัวสีเหล่านะครับผม เส้นเส้นเส้นโลหะวิ่งนะครับทันเหรียญนะครับ เหรียญนี้ออกที่วัดเพลงนะครับผม ปีไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับผมบาง ข้อมูลก็บอกว่าออกปีสองศูนย์บางข้อมูลก็บอกว่าออกปีสองสี่เก้าห้านะครับ เราจะหาข้อมูลมาให้ชมนะครับ แบบนี้นะครับมาดูเส้นสวยๆเหรียญสวยๆท่านก็ ปลายฐานแบบนี้นะครับ นะครับความมีชีวิตของเหรียญท่านนะครับ เหรียญที่สวยงามอีกเหรียญ เป็นคนที่มีคุณูปการแก่นะครับ ศาสนามากนะครับ เป็นเหมือนครูองค์แรกนะครับที่ได้มาสอนปริธรรมนะครับผม ที่วัดมหาธาตุนะครับ โอเคนะครับพี่ๆผมฝากติดตามด้วยนะผมว่า อี พี ต่อไปช่องเหรียญดีพิธีเด่นจะพาไปชมเกจิท่านไหนนะครับสำหรับพีนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม